ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยามเช้านะคะป้าแมวก็พามาชมบอนสีสวยๆ ที่บ้านป้าแมวนะคะตอนนี้ป้าแมวก็ หายดีแล้วนะคะ FC แต่ว่า มันก็ยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะธรรมดาไข้โรคภัยไข้เจ็บนะคะ FC ค่ะป้าแมวก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ FC ตอนที่ป้าแมวเป็นใหม่ๆมันจะมีอาการไอหน้า ใจสั่นๆ กินข้าวไม่ได้นะคะ นี่คืออาการ แล้วก็มีการเจ็บที่คอนะคะป้าแมวก็ ไปหายามาทานกินเนาะค่ะแล้วตัวเนี้ยที่ไออ่ะตัวนี้นะไม่ได้โฆษณานะคะ ตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้ดีมากนี่นะคะ FC ลองไปซื้อตามร้านขายยานะคะนี่นะคะยา นี่นะคะป้าแมวก็แนะนำสิ่งดีๆมาบอกนะคะสำหรับ ที่ไอและเจ็บคอนะคะ ตัวหนัก ขวดแบบนี้จะดีมากขวดนึงก็ประมาณ25 บาท30 บาท ไปซื้อตามร้านขายยาค่ะ FC นะคะเขาเรียกยาซ่อมปอดใหม่หรือซ่อมปล่อยใหม่ นะคะยาอันนี้ดีมากค่ะ ทำให้ไอคอเราชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ ไม่มีเสมหะไม่มีอะไรเลยเนาะ ค่ะป้าแมวก็กินฟ้าทลายโจรบ้างก็คือทำทุกอย่างค่ะ ร่างกายเราแข็งแรง FC เราต้องลุกขึ้นมาสู้กันนะคะ อย่าไป เป็นแล้วบางท่านก็ลุกขึ้นไม่ได้นะลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาพร้อมๆกันค่ะ ลุกขึ้นมาสู้ต่อโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ดูแลรักษาร่างกายไปพร้อมๆกันนะคะ คอมเมนต์มาบอกป้าแมวนะคะ ยินดี รับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะ FC ท่านเพื่อนๆท่านใดที่มีความรู้ หรือเกี่ยวกับพวกโควิดอะไรพวกนี้คือคอมเมนต์มาบอกป้าแมวได้ค่ะ แล้วเพื่อนที่เขาเข้ามาอ่านเขาก็จะได้มีความรู้ต่อไปนะคะ ท่านที่ยังไม่เคยเป็นนะคะอย่างป้าแมวเนี่ยไม่เคยเป็นเลย มีอาการจุกแน่นหน้าอกแน่นท้อง ไปหมดเลยค่ะนะนี่คืออาการที่มันเป็นกินข้าวไม่ได้ใจสั่นลุกขึ้นมาหน้ามืดเวียนหัวตาลายหมดเลยนะคะ ตอนนี้ป้าแมวก็หายดีแล้วค่ะ เป็นปกติแล้วค่ะ FC ก็ไม่ได้หนีห่าง FC ไปไหนนะคะ ก็อยู่ก็อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะบางทีท่านโทรมาก็ ไม่ได้ตอบบ้างนะคะบางทีมันไม่สบายก็ขอโทษนะคะ แต่ป้าแมวก็ตอบ ทุกสายค่ะ ตอบทุกสายนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวจะพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะป้าแมว ขายให้ในราคาส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งนะจ๊ะจัดส่งให้ฟรีค่ะ นะคะ FC ค่ะ อันนี้เป็นชายชนไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ชายชนไซส์แม่พันธุ์นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ โหลดใหม่มาแล้วนะคะนี่นะป้าแมวขายให้กระถางละ300 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ FC ไปเปรียบเป็นกระถาง8 นิ้วได้แล้วนะคะไซส์แม่พันธุ์จ้ะ นะคะ ในกระถางนี้ก็มี2ต้นอันนี้ได้ไป3ต้นนะคะนี่ เป็นแบบนี้ค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะนี่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะนี่นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ด่างป้ายสวยชายชนนะคะ300 บาท แล้วก็มีมาต้นนี้ค่ะต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหน่อยนึง เขาสูงประมาณไม้บรรทัดกว่าทุกต้นแล้วนะคะ FC ต้นนี้350 บาทนะคะส่งให้ฟรีนะคะต้นนี้350 บาทค่ะ นี่นะจ๊ะ ส่งให้ฟรีค่ะมี300 บาทอยู่2ต้นนะคะ300 บาทอยู่2ต้นค่ะ FC ซึ่งวัดป้ายทุกใบนะคะป้ายแดงนะคะนี่นะนี่นะคะ เลี้ยงมาเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะอันนี้ให้มาเป็นไซส์แม่พันธุ์จ้ะ นี้ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ อันนี้ได้ไป กี่ต้นเนี่ย ได้ไปถึง4ต้นนะคะถึง4ต้นนะฟอร์มกอนี้ ขออยู่ที่400 บาทนะคะ FC ฟอร์มกอนี้นะคะ400 บาทจ้ะนี่นะคะหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะนี่นะมีหลอดใหม่ออกมาให้เห็นด้วยนะ นี่นะคะ นี่ก็1หลอดอันนี้ก็1หลอดออกมาแล้วนะคะนี่ก็แดงมาสวยนะคะนี่นะฟอร์มกอนี้นะคะ400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะมี2ฟอร์มกอนะจ๊ะฟอร์มกอละ400 บาทมี2ฟอร์มกอจ้ะ ส่งให้ฟรีค่ะ ต้นนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะป้าเมย์ยังไม่มีมาขายแบ่งปันน่าจะมีป้าเขียวแล้วก็หลายๆท่านนะเอามาขายให้นี่พันท้ายนรสิงห์จะกัดสีเป็นแบบนี้นะคะ FC สวยนะคะพันท้ายนรสิงห์จ้ะ นะคะป้าแมวก็เอามาให้ดูนะคะต้นแม่บ้าง มีหลายอย่างเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมสวนป้าแมวด้วยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูต้นไม้ที่ป้าแมวแบ่งขายก่อนนะคะ ค่ะอันนี้เป็นขุนศรีวิชัยนะคะขุนศรีวิชัย ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ2ต้นนะคะ150 บาทค่ะ150 บาทจ้ะมี2ต้นนะคะ อันนี้ก็แผงมาจากพระนครนะคะต้นนี้นะนี่นะคะ เนี่ยค่ะเขาจะป้ายแบบนี้เลยนี่คือแผงมาจากพระนครจ้ะ ต่อมาเป็นราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์เนี่ยเขาจะสวยกว่า หลวงราชเสน่หาแต่เขาจะมีความคล้ายกันนะคะราชพฤกษ์เนี่ยเขาจะเป็นใบแข็งกว่าหลวงราชเสน่หานะคะ FC ราชพฤกษ์ฟอร์มกอนี้อยู่ในกระถางนี้ มีอยู่4ต้นนะคะ4ต้นเอาไป ที่250 บาทค่ะส่งให้ฟรีค่ะ250 บาทนะคะ4ต้นนะคะฟอร์มกอราชพฤกษ์ค่ะ250 บาทค่ะ4ต้นนะจ๊ะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะเป็นองค์หญิงทอฝัน ป้ายขาวนะคะนี่นะคะป้ายขาวนะต้นนี้นะนี่นะคะ ในกระถางนี้ มี3ต้นนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ออกป้ายขาวจ้ะ อันนี้ก็จะออก ป้าย ขาวออกแดงนะคะองค์หญิงทอฝัน เอาไปกระถางละ250 บาทค่ะ250 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะ วันนี้ไม่สวยกระดิบทิ้งไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดใหม่มาให้เรา สวยค่ะ มี2ฟอร์มกอค่ะองค์หญิงทอฝันค่ะ250 บาทจ้ะ ส่วนมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นราชพฤกษ์นะคะกับเทพอักษราหลอดใหม่ก็ มาด่างแบบนี้แล้วนะคะนี่นะ ป้าแม่จะให้ดู นี่นะคะหลอดใหม่ออกมาด่างแล้วนะคะ เทพอักษรา กับราชพฤกษ์ค่ะ250 บาทเท่ากันนะคะฟอร์มกอนี้นะ ค่ะมาต้นนี้ค่ะด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเพชร7สีนะคะ ได้ไป4ต้นนะคะกระถางนี้นะเพชร7สีกับเทวกรรมนางรักค่ะ เพชร7สีกับเทวกรรมนางรักต้นนี้เอาไปลุ้นดูนะคะด่างตัวนี้น่าจะเป็นนพเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวนี้นะ ได้ทั้งหมดไป4ต้นนะคะด่างสวยแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่250 บาทจ้ะนะคะ อันนี้ก็ ด่างป้ายไม่แพ้ชายชนเลยค่ะรัตนสินค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ กระถางละ2ต้นค่ะ ฟอร์มกอละ2ต้นนะคะ ฟอร์มกอละ250 บาทจ้ะส่งให้ฟรีนะคะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาเป็นพันดาวค่ะกับลูกไม้แก้วมังกรนะคะพันดาวกับลูกไม้แก้วมังกรค่ะ กระถางนี้เอาไป150 บาทจ้ะ แล้วต่อมาก็เป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดมี2ต้นจ้ะ เกาะเกร็ดมี2ต้น ป้าแมวขายให้150 บาทจ้ะ มีกระถางเดียวนะกระถางนี้จ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้หนุมานเข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้าคู่กับนพเก้านะคะ150 บาทจ้ะ อันนี้ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่างเขียวนะคะ อันนี้นะคะความด่างของเขาจะด่างมากกว่านี้นะคะนี่นะต้นนี้เอาไป70 บาทจ้ะ FC ซื้อของป้าแมวซื้อ2ต้นขึ้นไปนะคะป้าแมวส่งให้ฟรีถ้าซื้อต้นเดียวขอค่าส่ง30 บาทจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างฟอร์มกอค่ะ นะคะฟอร์มกอนะคะ ป้าแมวขายให้70 บาทเท่ากันค่ะ ไม้ด่างฟอร์มกอจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะ สวยมากนะคะสาวนครชัยศรีต้นนี้ไป70 บาทจ้ะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ ทรงใบพัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คู่กับ ไอ้ต้นนี้ชื่อ ทองอุไรนะใช่ไหมถ้าทำผิดก็ขออภัยนะคะต้นนี้นะ กอนี้เอาไป150 บาทค่ะ มี2ต้นนะคะ แข็งแรงค่ะ FC แข็งแรงค่ะ อ้าวป้าแมวลืมฝากเบอร์ค่ะ นี่นะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะจ๊ะ ได้ทั้ง2เบอร์ค่ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่ามณีวาสนาค่ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะมณีวาสนาฟอร์มกอ ยิ่งโตไปมณีวาสนาเขาจะออกเป็นทรงพุ่มนะคะ เป็นพุ่มเตี้ยแล้วเขาจะสวยไม่ทิ้งใบนะคะ มี2ฟอร์มกอค่ะ ให้ฟอร์มกอละ150 บาทจ้ะ มณีวาสนานะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อ เดี๋ยวดูสิชื่อ เศรษฐีพันล้านจ้ะ ฟอร์มกอนี้100 บาทค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็มีเกาะเกร็ดอีกนะคะ ในกระถางมี2ต้นหมดนะคะเกาะเกร็ดนะคะ150 บาทเท่ากันนะจ๊ะ นี่นะคะเกาะเกร็ด นี่ค่ะเกาะเกร็ดนะคะ กำลังด่างขึ้นมาแล้วนะคะหลอดเกาะเกร็ดนะจ๊ะแล้วก็มีเทพสายรุ้งมาแบ่งปันนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ เทพสายรุ้งด่างๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้ป้าแมวให้ไปอยู่ที่150 บาทค่ะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ เทพสายรุ้งจ้ะ มาด้านนี้นะคะ เป็นหงสุวรรณของป้าแมวปลูกไว้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะป้าแมวปลูกไว้ เพื่อจะเอาไว้ลงแปลงนะคะ FC ลงแปลงเขาก็จะขยายหัวให้เราเร็วนะคะ นี่นะ หงสุวรรณนะคะเขาจะกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ มาต้นนี้ก็จะเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะนี่นะคะ นี่ก็เป็นไก่นะคะ ไก่ ราชาวดี อันนี้ป้าแมวก็รอเอาลงแปลงนะคะป้าแมวรอลงแปลงเพราะว่าทำไมต้องรอลงแปลง ตอนนี้พื้นที่บ้านป้าแมวน้ำมันจะท่วมนะคะป้าแมวก็รอให้เขา ให้น้ำมันว่าปีนี้น้ำจะมาแรงไหมอะไรประมาณนี้นะคะป้าแมวก็จะเตรียมยกล่องแล้วก็เอาลงแปลงแล้วเขาจะสวยนะคะ FC นี่นะคะ ตอนนี้ก็ให้เขาอยู่ในกระถางไปก่อนนะ นี่ก็เป็นไก่ฝรั่งค่ะนะคะ ไก่ฝรั่งจะมีเม็ดสีจุดขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ทับทิมชมพูนะคะ ทับทิมชมพู ป้าแมวก็แบ่งปันไปให้ FC เยอะแล้วนะคะ นี่เหลือไว้กอเดียวค่ะ นี่นะจ๊ะเนี่ยค่ะ เป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณก็จะกัดสีสวย เป็นแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ หงสุวรรณจ้ะ อันนี้ก็เป็นเท้าสหเดชะนะคะ นี่นะคะ เท้าสหเดชะ อันนี้ก็ต้นนี้จะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายเขาจะเป็นชื่อเดียวกันนะคะ นี่นะไก่แก้วไพฑูรย์หรือจันฉาย เห็นไหมคะต้นนี้จะเป็นนางไหมค่ะ FC นางไหมนะคะเนี่ยป้าแมวก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกออย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะเนี่ยนะตอนนี้ต้นเขาใหญ่โตแล้วนะคะ แข็งแรงก้าเขาจะใหญ่โตเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นน้อยๆต้นประมาณขนาดนี้นะคะ FC นี่นะคะอันนี้คือหน่อของเขานะ นี่นะคะป้าแมวก็เลี้ยงแบบนี้ค่ะใส่เป็นฟอร์มกอเป็นจุ่มๆไว้เลยนี่เขาโตแข็งแรงแล้วนะคะ นี่ก็เลยใส่กระถางอันนี้น่าจะอยู่ในกระถาง20 นิ้วนะคะ นางไหมนะ ค่ะมาต้นนี้ก็เป็นไก่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์จ้ะนี่นะคะ FC ป้าแมวก็เลี้ยงในกระถางนี้มี2ต้นตอนนี้เขาสร้างหัวแล้วหัวเนี่ยเขาไปสามารถเอาไปทำจำนวนผ่าได้อีกนะคะนี่เป็นไก่แก้วสวรรค์ที่ป้าแมวแบ่งให้ FC ไปนะคะนี่นะคะเป็นเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะยิ่งโดนแดดเขายิ่งสวยค่ะอยู่นี่แบบเนี้ย อันนี้ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แข็งแรงแบบนี้เราก็ออกนอกตู้ แรกๆอะต้นเล็กๆที่ป้าแมวให้ดูอะแบบนั้นก็ยังอยู่ในตู้อยู่นะคะป้าแมวก็เลี้ยงอยู่นี่ก็ก้านเขาแข็งแรงก้านใหญ่แข็งแรงเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะก้านใหญ่เขาแข็งแรงแบบนี้แล้วก็ออกไว้นอกตู้เขาก็จะสวยค่ะไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้นะคะถ้าใบไหนเขา เหลืองไปแบบเนี้ย ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ FC หรือใบล่างๆที่เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะก็ตัดทิ้งไปค่ะเพราะว่าหลอดใหม่เขาจะแทงขึ้นให้เราได้เร็วขึ้นนะคะเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะคะเนี่ยนะ เนี่ยค่ะป้าแมวก็จะไล่ตัดทิ้งแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นพระโมคคัลลานะคะพระโมคคัลลา นี่ป้าแมวก็เอามาบำรุงนั่นใหม่เพราะว่า ไม่ได้มีเวลาดูแลเขาเลยนะคะนี่นะคะพระโมคคัลลาจ้ะอันนี้ก็เป็นไก่ทองประเสริฐจ้ะ FC นี่นะคะ เขาจะป้ายลักษณะนี้นะไก่ทองประเสริฐนี่ก็เป็นวัวแดงนะคะหลากหลายสายพันธุ์ค่ะป้าแมวก็เก็บไม่ใช่ว่าจะไม่เก็บก็เก็บเหมือน FC นะคะก็ชอบนะ บอนสียิ่งดูไปยิ่งดูใบเขาก็จะไม่จะแตกต่างจากกันไปก็จะไม่เหมือนกันนะคะ FC ค่ะ มาต้นนี้ นี่นะคะต้นนี้จะเป็นหนุมานออกศึก แล้วส่วนอีกต้นนู้นก็จะเป็นเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมันจะคล้ายๆกันระหว่างหนุมานออกศึกกับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะป้าแมวก็ต้องเลี้ยงดูทรงใบเขาจะผิดแปลกแตกจากกันไปนะคะ FC นี่ค่ะนี่เป็นชายชนที่ป้ายที่ FC ชอบป้ายสวยๆจากป้าแมวไปนะที่ส่งไปให้นะคะนี่นะ อันนี้ป้าแมวก็เลี้ยงนอกตู้นะคะต้นขนาดนี้ก็เลี้ยงนอกตู้แต่ว่าอันเนี้ยเขามีหัวใหญ่แล้วนะคะป้าแมวตัดใบเข้าไปหลายครั้งแล้วค่ะต้นนี้นะ ก็สร้างหัวแล้วก็เพื่อจะได้ผ่าทำหัว เอาไปแบ่งให้ FC นะคะนี่นะชายชนป้าแมวก็เลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้เลยนี่นะคะ FC ค่ะก็มีทั้งชายชนป้ายสวยๆแบบนี้แล้วก็ป้ายฮาร์ปครึ่งใบแบบนี้นะคะเนี่ยนะป้าแมวก็เลี้ยงไว้นอกตู้ค่ะนี่คือชายชนเลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ เดี๋ยวให้เขากัดสีอีกหน่อยป้าแมวก็จะแบ่งปันให้นะคะในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะถ้า FC จะรับป้าแมวก็แบ่งปันให้นะคะทศกัณฐ์นะ2ต้นในกระถางนี้ป้าแมวขายให้ อยู่ในกระถาง6นิ้วแล้วนะคะ2ต้นเขามีหัวหมดแล้วค่ะขายให้อยู่ให้ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะทศกัณฐ์นะคะ เขากัดสีมาแล้วนะคะ บางกระถางก็มี3ต้นก็มีเพราะป้าแมวก็คือ ผ่าหัวไว้ได้ป้าแมวก็จับใส่ไปเลยนะคะนี่นะอันนี้ก็3ต้นนะคะทศกัณฐ์นะนี่นะคะ ทศกัณฐ์เขาจะกัดสีสวยมากค่ะ เนี่ย FC ดูสิคะบอนสีของป้าแมวซึ่งป้าแมวยังไม่ได้มีเวลามาจัดเพราะว่าตัวเอง ไม่สบายนะแล้วช่วงนั้นฝนก็ตกก็เลยปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไปเลยแบบธรรมชาติ นะคะอย่างใบไม่สวยอะไรแบบนี้ค่ะป้าแมวก็ มีเวลาป้าแมวก็จะตัดส่วนมากก็จะใช้มือเด็ดแบบนี้นะคะเด็ดไปเลย แต่ถ้าใช้กรรไกรตัดก็ดีแล้วก็แล้วแต่ FC นะคะเนี่ยค่ะเป็นทศกัณฐ์นะคะ FC นี่ใบเขาแก่แล้วก็จะกัดสีแบบนี้นะคะนี่อันนี้ใบแก่มากแล้วเนี่ย แบบนี้นะคะทศกัณฐ์เขาจะกัดสีแบบนี้เลยนี่นะคะทศกัณฐ์จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินเดี๋ยวจะล้มเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นทศกัณฐ์นะคะนี่นะ ทศกัณฐ์จ้ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะเนี่ยต้นนี้จะเป็น เห็นไหมคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะต้นนี้สีจะออกม่วงๆจะไม่เข้มหนุมานออกศึกเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะนี่นะต้นนี้เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนป้าแมวก็เลี้ยงไว้ให้ดูค่ะหลากหลายสายพันธุ์ นะคะ FC มาส่วน กอนี้ก็เลี้ยงนอกตู้เลยเลี้ยงเอาไว้หัวเขานะคะ นี่ อ่านชื่อก่อนลืมเรื่อยเลย ชื่ออะไรเนี่ยอ่าน มันลบไปบ้างก็มี ต้นนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรนะคะป้ายที่สวยแบบนี้นะคะ FC นี่เขาป้ายนะคะนี่คือหน้าดั้งเดิมเขาจะป้ายลักษณะนี้นะคะ FC นี่นะคะนี่ก็คือเป็น เนี่ยค่ะเขาจะป้ายแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรบางต้นก็จะด่างป้ายมากกว่านี้นะคะนี่ป้าแมวเอามาเลี้ยงเป็นนอกตู้เลยนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์ไปเลย เป็นมณีล้อมเพชรนะคะต้นนี้นะไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะเลี้ยงไว้ ได้ผ่าหัวไปทำจำนวนนะคะเขาก็จะออกด่างป้ายมาลักษณะนี้นะคะ มณีล้อมเพชรจ้ะ ส่วนมาต้นนี้ ก็กอใหญ่ๆเลยไม่ได้แยกไม่ได้นั่นเลย มีทั้ง พิษณุโลกนะคะแล้วก็ หยดเลือดนางพิมพ์ต้นนี้กอนี้นะแล้วก็เมืองพาสารนะคะนี่นะรวมกันเลย เนี่ยนะคะกอใหญ่ๆเลย นี่พิษณุโลกหยดเลือดนางพิมพ์นี่เขาแตกกอแล้วนะคะ นี่ ใหญ่มากค่ะต้นนี้กอนี้ใหญ่มาก ถ้าท่านใดจะรับกอนี้ป้าแมวก็แบ่งให้นะคะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วแล้วค่ะ กอนี้ป้าแมวขายให้ไป350 บาทนะคะ3สายพันธุ์นะ3สายพันธุ์ไซส์แม่พันธุ์นะคะไม่ใช่ ไอ baby มาขายนะคะ นี่นะคะ กอนี้นะบอกป้าแมวนะคะ ถ้าจะรับกอนี้ป้าแมวก็แบ่งปันให้นะคะ เดินมาข้างหลังก็รองเท้าก็สะดุดโดนเขาอีก นี่ตอนนี้ก็เป็นฟอร์มกอหมดเลยจ้ะ เป็น ตระกูลฮกหลงเขาเรียกว่ามหาเทพอะค่ะ FC เขาเรียกมหาเทพนะคะ มหาเทพเขาจะกัดจนหมดใบเขาจะสวยนะคะ ป้าแมวก็ขายเป็นฟอร์มกอให้นะคะ ฟอร์มกอละ150 บาทจ้ะนะคะ มหาเทพ ส่วนต้นนี้เห็นไหมคะที่ FC ซื้อป้าแมวไปพระนครอะที่ป้าแมวขายไป150 บาทบ้าง100บ้างนะคะ นี่ป้าแมวก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นน้อยๆเท่ากับ FC แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงต้นใหญ่กว่า FC นะคะป้าแมว เลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ อย่างใบไหนไม่สวยป้าแมวก็เด็ดทิ้งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตกหลอดใหม่มาให้เรา ป้าแมวก็เอามาใส่กระถางแบบนี้เลยค่ะนี่นะจ๊ะเขาก็แตกต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาขึ้นมาให้เราดูนะคะ เป็นพระนครนะคะต้นนี้พระนครจ้ะ นะคะ สวยพระนคร ส่วนมาต้นนี้ก็เป็นไก่ตัวงาม อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนเดี๋ยวอ่านชื่อผิด เขียนไว้เหมือนกัน นี่เขาเลี้ยงนอกตู้หมดเลย เพชรสุวรรณโชคนะคะ เพชรสุวรรณโชคด่างนะคะ ที่ป้าแมวเคยเอา แบ่งลูกๆไปให้นะคะ นี่เป็นแม่พันธุ์นะคะ เพชรสุวรรณโชคนะคะ FC นี่นะคะ เพชรสุวรรณโชค ต้นนู้นก็เป็นยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎมาต้นนี้ก็เป็น ไก่ฝรั่งไซส์แม่พันธุ์ค่ะนี่นะคะนี่นะ ต้นนี้ก็เป็นแววมายุราเห็นไหมคะแววมายุราใบเขาจะใหญ่มากค่ะนี่นะคะ เป็นบอนป้ายบอนด่างนะคะ แววมายุราจ้ะนี่ก็เป็นไก่อัมพันธ์นะคะ ที่แม่น้องม่อนเอาขายไปให้นะคะ เนี่ยเป็นไซส์แม่พันธุ์หมดเลยค่ะ FC นี่นะคะ ไก่อัมพันธ์นะจ๊ะนี่ อันนี้เขาอยู่ในร่มอะนะป้าแมวไม่ได้เอาไปตากแดด ถ้าตากแดดเขาจะกัดสีสวยมากนะคะ ไก่อัมพันธ์นะเขาจะสีสวยมากค่ะ นี่ป้าแมวรอทำการรอผ่าหัวเขานะคะ ก็คือให้เขา ลงหัวเยอะๆหน่อยแล้วถ้าเขาตากแดดเขาจะสวยมากนะคะ ไก่อัมพันธ์นะจ๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็นนาง จิมิทาเทวีค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะ FC ลูกไม้ ยิ่งตัดป้าแมวก็ตัดให้มันเป็นตอตอแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ ตัดแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นจุ่มปลูกไปลงแปลงยิ่งสวยมากนะคะ ลูกไม้นะลงแปลงยิ่งสวยค่ะ ลูกไม้ มาถึงต้นนี้แล้วค่ะ FC นี่เห็นไหมคะกัดจน ไม่มีอันนั้นเลยเหลือต้นกระดูกแล้วก็เส้นใบเนี่ยนะคะนี่คือม่านนางพิมพ์หรือไก่แก้วไพฑูรย์นะคะเป็นต้นเดียวกันนะคะ FC นี่นะคะม่านนางพิมพ์หรือไก่แก้วไพฑูรย์นะจ๊ะ นะคะกัดจนขอบใบแทบจะไม่เหลือไม่เห็นเขียวเลยเห็นไหมคะนี่นะ นี่นะคะ อันนี้ต้นเอ็น ไหนดูสิ อันนี้อ๋อเป็นต้นที่ป้าแมวตัดจอมไปนะคะนี่นะคะให้ป้าแมวให้ดูได้นะเนี่ยค่ะมีหลอดมีพึ่งโผล่ออกมาอันนี้ป้าแมวก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอไว้เลยนะคะเนี่ยนะ เลี้ยงไว้ให้ FC ดูนะคะเขาสวยมากนะคะม่านนางพิมพ์หรือไก่แก้วชวนประคองค่ะนี่นะคะ เนี่ยเขาจะกัดเป็นแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะจ๊ะสวยสวยค่ะ เดี๋ยวนี้ป้าแมวไม่ค่อยได้เอามาแบ่งปันเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำจำนวนเลยไอ้ม่านนางพิมพ์หรือไก่แก้วชวนประคองนะคะเนี่ยค่ะสวยมากค่ะ สวยกัดจนใบบางอันนี้คือหลอดใหม่ของเขาค่ะต้นนี้ค่ะหลอดใหม่ เนี่ยค่ะ แรกๆเขาก็จะกัดมาลักษณะนี้ค่ะที่ FC เรียกไว้นะที่ป้าแมวส่งไปบ้างก็จะเป็น กัดหน้าแบบนี้บ้างนะคะเนี่ยกัดแบบนี้บ้างแต่ก็เลี้ยงนานๆเขาจะสวยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย เขาจะกัดมาสวยมาก ไก่แก้วชวนประคองหรือม่านนางพิมพ์จ้ะ มาด้านนี้ก็เป็นชายชนที่ไม่ป้ายนะคะชายชนไม่ป้ายเดี๋ยวนี้เขามีชื่อนะคะชื่อว่าสำริดผลนะคะ FC ถึงเขาไม่ป้ายเขาจะสวยมากนะคะพื้นใบเขาจะ อาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะเนี่ยนะคะชายชนป้าแมวก็ชอบนะคะแบบนี้นะเป็นธรรมชาติสวยแล้วก็จะมีเหมือนลายจุดๆของเพชรขาวๆนะคะอยู่ในใบของชายชนนะคะเนี่ยนะ สวยค่ะเขาชื่อว่าสำริดผลนะคะ FC เอาไปเปลี่ยนชื่อใหม่ได้นะคะ ชื่อว่าสำริดผลค่ะ ค่ะป้าแมวก็จะปลูกเป็นกอๆไว้แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะชายชนที่ไม่ป้ายค่ะในนี้ในกระถางเนี่ยเขาลงหัวใหญ่แล้วนะคะลงหัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวป้าแมวก็เอาไปผ่าอีกทีหนึ่งผ่าบางต้นเขาก็อาจจะป้ายแดงออกมานะคะ FC นะนี่นะคะนี่ก็เป็นลูกไม้ที่ป้าแมวให้ติดตามผลกันมานะคะนี่ป้าแมวที่ป้าแมวตัดแล้วนะเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยเดี๋ยวเอา FC จำไว้นะคะป้าแมวก็จะปลูกไว้ให้ดูเนาะ เขาจะกัดสีสวยกว่านี้นะคะเขาเขียวไม่เขียวแบบนี้นะคะนี่นะป้าแมวก็พามาดูนะคะต้นนี้ก็เป็นเงาะถอดรูปค่ะ ถางนี้นะคะเงาะถอดรูปนะจ๊ะ นี่ค่ะเงาะถอดรูปเขาจะเป็นใบใหญ่แบบนี้เลยนี่นะคะเงาะถอดรูปนะจ๊ะ นี่เงาะถอดรูปอันนี้ป้าแมวรอทำเอามาผ่าหัวนะคะอันนี้ นี่รอผ่าหัวเดี๋ยวผ่าหัวป้าแมวจะแนะนำ FC ให้ผ่าหัวนะคะคือว่าผ่าหัวแล้วมันมีช่วงตาของเขาอ่ะจะทำยังไงแล้วมันจะได้ลูกเยอะนะคะนี่นะเงาะถอดรูปจ้ะ ค่ะมาถึงลูกไม้ของป้าแมวแล้วนะคะ FC นะนี่นะคะลูกไม้ สวยๆทุกต้นทุกกระถางนะคะ FC ชอบกระถางไหนโทรหาป้าแมวนะคะชอบลายไหนนะคะ นี่อันนี้ก็สวย นี่นะคะป้าแมวหยิบให้ดูนะ นี่นะคะ ป้าแมวขายให้ไซส์แข็งแรงแล้วนะคะ FC อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะไซส์แข็งแรงแล้วโตสวยกระถางละ250 บาทค่ะ นี่นะคะลายด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ นี่ค่ะ250 บาทจ้ะ ส่วนกระถางนี้มี3ต้นนะคะ นี่นะคะ มี3ต้นจ้ะออก แดงแบบนี้นะคะสวย250 บาทเท่ากันนะคะส่งให้ฟรีจ้ะ นี่นะคะด่างลายปลาคาร์ฟจ้ะ เขียวๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะคะนี่เนี่ยเขาความด่างของเขามาแล้วนะจ๊ะ ในกระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันจ้ะ250 บาทนะคะส่วนกระถางนี้มีต้นเดียวนะคะนี่จ้ะ ออดทรงใบจะห่อๆนะคะนี่จ้ะ สวยๆค่ะ ต้นนี้ก็มี2ต้นค่ะ กระถางนี้มี2ต้น นี้ออกปลายด่างนะคะปลายด่างนี่จ้ะ ปลายด่างสวยๆเลยค่ะ250 บาทจ้ะ นะคะนี่ก็ใบ ออกด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ นี่จ้ะ สวยทุกต้นค่ะ ชอบกระถางไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ นี่จ้ะนี่ก็มี2ต้นนะคะนี่มี2ต้นจ้ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆลูกไม้ที่บ้านป้าแมวนะคะ FC นะคะเขาจะยิ่งสวยนะคะใบออกใหม่มาเขาสวยจ้ะลูกไม้ บอนสีทุกต้นทุกกระถางที่ FC ซื้อไปอ่ะ เลี้ยงนะคะเลี้ยงแต่เขาจะสวยออกใบมาให้เราแล้วมันจะแตกต่างออกไปกันเรื่อยๆนะคะใบลูกไม้ เขาก็จะเล่นสีแตกออกไปนะคะเพราะว่าเขาเอาเกสรหลากหลายสายพันธุ์มาผสมกันนะคะ FC ลูกไม้ต่อลูกไม้นะคะถ้าเขามีเกสรแล้วก็เอาไปผสมก็ยิ่งสวยนะคะก็จะยิ่งแปลกออกไปอีกนะคะ FC นะต้องเลี้ยงใจเย็นๆนิดนึงนะคะลูกไม้นะเพราะว่าเขาเป็นไม้เมล็ดจ้ะเป็นไม้เมล็ดแล้วกว่าเขาอย่างเงี้ยคือเขาสร้างหัวมาให้เราแล้วนะคะไม้เมล็ดค่ะถามว่าโตเร็วไหมเขาก็โตเร็วนะคะแต่ว่าเราเลี้ยงตอนเลี้ยงแรกๆต้องอบเขาหน่อยค่ะอบให้เขาหน่อยนะคะอบแล้วเขาก็จะโตเร็วนะคะเนี่ยก้านใบแข็งแรงค่ะนี่นะคะป้าแมวก็ดูแลดินปลูกนะคะดินปลูกของเราก็จะสำคัญนะคะดินปลูกของเราเนาะ ค่ะก็ให้เน้นเป็นใบช้ำฉานะคะใบช้ำฉา ค่ะนี่ก็เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็แดดดีแล้วเดี๋ยวก็จะเอาออกตากอีกนะคะป้าแมวขายให้กิโลละ20 บาทนะคะ FC เนี่ยนะคะไปถึงปลูกได้เลยนะคะป้าแมวก็ได้ โรยปูนขาวกันเชื้อราแล้วก็ยาเคลือบปูกันเพี้ยไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปถึงปลูกได้เลยนะคะต้นไม้เราจะสวยสดงดงามแตก แขนงแตกกิ่งให้เร็วขึ้นนะคะตัวนี้นะคือเป็นหมักมาจากธรรมชาตินะคะ4 กิโลค่าส่ง30 บาทนะคะโลละ20 บาทจ้ะใบช้ำชาของป้าแมวค่ะ ค่ะสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวเช้านี้นะคะสวัสดีจ้า